เรา
ฮะ
บี หนึ่ง บี สอง
อืมไม่รู้ อ่าแล้วท่านนะครับว่าผมเรื่องมาครับวันนี้นะครับบอตีนะครับเออเซิร์ฟแบบอ้วนนะครับอืมคือตอนนี้
นี่อยู่
เซฟหนึ่งตายไม่ตกเว้ยไอ้เมียบอกให้เอาของใหญ่ลงเว้ยพวกผมก็ลงมันจะมาตบแอดมิน ของจริงพวกกูอะ
อ่ะต่อไป
น่ะ มาตบแอดมินดีกว่าไอ้เหี้ย เฮ้ยแตกเฮ้ยตายตายของตกเหรอ
แอดแตกแอดแตก
ตายของตกเหรอ อะไรอะตายของตกไหมเนี่ยสรุปเฮ้ยตายของตกไหมเนี่ยเฮ้ยแล้วแอดมินมันตายของไม่ตก
ตกไม่ตกไม่ตก
ไม่ตกเหรอไม่เมื่อกี้ผมเห็นหมวกแดงวะ เฮ้ย
ไม่มีไม่มี
ใช่เหรอ ผมครับดูให้หน่อยนะครับว่าผมตาฝาดหรืออะไรนะครับ ยังไงพวกเซตพวกนี้ทดสอบทดลองก่อนดีไหมเนี่ย อ้าว เฮ้ยจะแตกจะแตกจะแตกอุ้ยกูแตก โอ้ของไม่ตกจริงๆนะครับ โหนัวจัดนะครับคือเซิร์ฟนี้โปรมองโปรโปรได้ครับโปรมองได้ครับ คือเซิร์ฟนี้ที่ผมเอ่อเอาโปรไม่กระเด็นมาเพราะว่า เซิร์ฟนี้มันมันยิงไม่กระเด็นอยู่แล้วนะครับไม่เป็นไร คือจะมาโปรโมทแต่ว่า
กัน โดน
มาอย่างนี้ปุ๊บกูมายิงเลยเหี้ยอย่างชอบเลย
คนด่า
ไปโปรโมทแล้วนึง กลับ spawn ก่อนปาปากลับ spawn เหี้ย เคลียร์มากลับ spawn มามามาเอาดีๆนะเอาดีๆอย่างนี้ไม่ได้เหี้ยจู่ๆมาตึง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 โอเค ก็เป็น name tag ก่อนอย่างแรกโอเคนะครับก็ทุกคนนะครับแล้วผมทิ้งลิงก์กลุ่ม Facebook ของเซิร์ฟนี้ให้นะครับ เนี่ยแฟนเพจก็ติดตามกันได้ Facebook กลุ่มนะครับอ่ากรินาแอดมินนะครับ อ่า resource pack นะครับสำหรับคนที่อันนี้ไม่ได้นะครับไป ไอแอดมินครับสองคน อันนี้ rate ราคาซื้อของขายคือสามารถซื้อของขายในเกมได้ นะทุกคน อันนี้ก็ให้กดราคาแอดมินนะครับแบนนะครับผมเตือนแล้วนะ คุณคุณไม่เฮียเตือนแล้วนะมาสเตอร์เชฟซะเลย ก็เนี่ยครับไม่โปรก็เห็นเห็นเลือดอยู่ดีนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมไปดูผมไปดูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมไม่โปรก็เห็นเลือดครับ epic เก่านะครับหนึ่งถึงสิบวอ legend เก่ายี่สิบถึงสามสิบวอ mythic เก่าสี่สิบถึงหกสิบวอแล้วก็มี legend ใหม่สี่สิบถึงห้าสิบวอ mythic ใหม่เจ็ดสิบถึงเก้าสิบวอแล้วก็ epic ใหม่นะครับสิบห้าถึงยี่สิบวอไป ดูที่อื่นต่อนะครับผมก็จะมีของตามคนอื่นมานะอันนี้ของฟรีนะรับได้
ต่อไปมันจะ มัน มีตัวละครแจกนะ
อืมมีตอนคอแจกนะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ รับได้นะครับรับปุ๊บปั๊บก็ตรงนี้
นี่
shop นะครับสิบสองอันนะครับก็คือต้อง
ทับตัวละครแล้วก็เลือก
ใช่ใช่ใช่ต้องต้องออนไลน์สองชั่วโมงแล้วสองชั่วโมงนั้นต้องมากดทุกสิบนาทีแล้วนะ <laughs> นะครับรับรับไปเลยนะครับมาดาราแล้วก็ สองร้อยห้าสิบ เอ็น ซี เอ็น ซี คืออะไร เอ็น ซี ก็คือเงินในเกมอย่างนี้เนี่ย
เงินในเกมหรือว่า G
อืม จี ซี อะไรนี่ครับเป็นโปรโมชั่นอ่ะ กูรับโปรโมทเลย นั่นโปรโมชั่นนะครับ ก็คือเติมเงินคูณสามนะครับ ตอนนี้ก็หมดไปแล้วนะหมดเขตเมื่อวานเพิ่งหมดไปเมื่อวานนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ เปิดตลอด what the fuck อืม รอรี สุดยอด สุดยอด
โอเค งั้นเอาไว้ตัดคลิปไว้
ตัดคลิปวาง ไอ้เหี้ยกูขี้เกียจตัดคลิป
งั้นเดี๋ยวเราเปิด
รอเซิร์ฟเปิดใช่ไหม โอเค โอเค
งั้นไว้มาเจอกันตอนเซิร์ฟ
โอเคครับ เจอตอนเซิร์ฟเปิดเหี้ย อืมเข้าไปตอนเซิร์ฟเปิดใช่ไหมโอเค มาต่อกันเลยนะครับ เป็นโปรโมชั่นห้าสิบ ห้าสิบ อ่า ห้าสิบก็จะได้ม้าหนึ่งเซต อ่า กล่องไปสุ่ม พวกได้พวก mythic legend อะไรเงี้ยห้ากล่อง เก้าสิบก็ได้สองเซต ได้เก้ากล่อง ร้อยห้าสิบก็ได้สี่เซต ได้สิบห้ากล่อง สามร้อยก็จะได้เซตสามร้อยเซตเขียว legend นะครับหนึ่งเซต แล้วก็ม้า epic นะครับแปด แปดเซต กล่องสามสิบ กล่องนะครับ ตอนนี้ห้าร้อยก็สิบสี่
ของสามกล่อง
แล้วก็ห้าสิบกล่อง พันก็เป็นสามสิบสี่ร้อยกล่อง โอเค เติมคูณสามเนี่ย คือมึงเติมแบบสามร้อยมึงได้แบบ กี่กล่องมาเก้าสิบกล่อง
เติมเงินคูณสามวันที่สิบสิบเดือนสี่เลยนะ
ใช่ วันนี้วันที่สิบเดือนสี่
เอ้ยเลยมาแล้วนี่ เลยมาแล้วเลย
ใช่ผมผมไปเมื่อวานนะครับ โอเค เติมเงินติดต่อเพจเนี่ยครับ ก็เป็นอัตราการเช่าตัวละครนะห้าสิบก็รับไปเลยห้าวัน เก้าสิบก็เก้าวัน ร้อยห้าสิบก็สิบห้าวัน ก็ตามตามเลขตามเลขด้านหน้านะครับ ตามเลขด้านหน้า ตามเลขด้านหน้าดูง่าย ก็จะเพิ่มเลือดสามสิบ
ใช่ใช่
วิ่งไวสิบนะครับ อืมความสามารถนะ
วันละสิบบาท
แต่อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ความ เอ่อ เอ่อ มันจะได้ รีเลือดสาม รีเลือดสาม ใช่ใช่รีเลือดสามก็คือ รีเลือดเท่าไหร่วะสามสิบเปอร์เซ็นต์ป่ะ น่าจะ ใช่ รีเลือด เดี๋ยวขอดูก่อน มีป่ะ มีบอกป่ะ ไม่มีบอกฮะ ลองรับตัวละครนะครับ กูเขียนผิด
แต่ก็รีเลือดไวอยู่
เนี่ยรีเลือดสามสิบจริงเลย
รีเลือดไม่ได้ไม่ได้ช้ามากคือรีเลือดพอ
อืม พอดี พอดีนะครับ ป่ะ วิ่งไว อันนี้ก็จะเป็น
ส่วนนี่เก็บแรงนั้นคน
อืม อันดับแรง
แต้ม
ถามว่ากูแรงเท่าไหร่ ดูแรงกู
ถ้าเกิดว่าเราโดนฆ่าเรา แต้ม
อือฮึ อ่าฮะ ตามนั้นนะครับ ก็จะมี อ่า บอกเขาไปดิ มีแรงอะไรมั่ง เหี้ยกูพูดเยอะ เดี๋ยวขอ ขอกินน้ำ ชามะนาวยี่ห้อหนึ่งก่อนนะฮะ ที่ญี่ปุ่นนะ บอกบอกเขาไปมีแรงอะไรมั่งบอกเขาไป
เอ่อ ผมจะดัน เอ่อ ตอนนี้ต้องรอ
ฮะ
รอคน
รออะไร
ไอ้ไหนดี
ฮะบอกบอกบอกแรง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 บอกระดับแรงว่ามีแรงมันมา
อ๋อ แรงแรกจะเป็นพาวแรงพาวสองร้อยห้าสิบแต้ม
แรงพาวหรือพันสองร้อยห้าสิบแต้ม
ใช่ แล้วก็
ล็อก
ลุกลุกห้าร้อยแต้ม
ลุกหรือล็อก อ่ะห้าร้อยแต้มฮะ
ไนท์สองพันแต้มนะ ควีนสี่พัน
สี่พัน คิงหมื่นหนึ่ง
ส่วนคิงแต้มนะ
หนึ่งแต้มโอเคไป
ถ้าใครถึงคิงจะได้รับ mythic
อ่าจะได้รับ mythic ฟรีไปเลยนะครับคนแรกนะคนแรกไอสัตว์คนแรกไอคนแรกด้วย
อ่ะย้ำว่าคนแรกนะ
คุณย้ำนะว่าคนแรกก็จะมี safe zone ก็จะน้อยน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าก็จะลงยิงมันนะครับเพราะว่ามันน้อยมันก็เลยต้องไป safe เดียวก็จะมี safe แอร์มี safe ฟอร์ตี้นะครับฟอร์ตี้นะครับก็จะ no regen no mythic นะครับก็มีล็อกกี้แล้วก็มีฟาร์มไปดูฟาร์มมันจึ๊บ
ลงไหน
คนไม่ไหวเราทอไม่เอาไม่เอาติดติดลิขสิทธิ์อีกเยอะโอเคไปเดี๋ยวใส่เซตก่อน
ฟาร์มนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองไปยิงบอสให้ดูนะว่าได้
อ่ะฮะเรายิงบอสให้ดูนะครับว่าจะได้อะไรโอเคตอนนี้บอสนะครับโอเคเจอบอสแล้วเฮ้ยเดี๋ยวตกก็โอเคโป๊ะโป๊ะก็กล่องนะจ๊ะคุณโดกล่องผมอ่ะเกินนะครับจะมีกล่องกล่องปกติกับกล่องที่มันอัปเกรดนะครับมานะครับก็ก็อัปเกรด
ลืมลืมลืม ส่วน
แรบ็อก
ยิงบอสแล้วได้ จี
ใช่ยิงบอสเราได้ เอ็น ซี นะครับหรือว่า จี ซี นั่นแหละก็จะเป็นเงินในเกมอย่างนี้อืมอย่างนี้โอเคครับดูนะครับเปิดได้อะไรเออดีเจดีเจเฮ้ยได้ดีเจเยโดอ่าเอาจริงๆคือกูก็รู้อยู่แล้วว่ามันเปิดได้อะไรครับคือมันเปิดได้ดีเจแล้วก็ได้พวกดีเจแบบหมานะครับเดี๋ยวให้ดูก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็จะได้พวกนี้มานะครับก็จะได้ปืนพวกไอ้พวกนี้ที่ผมใช้อยู่นะเห็นไหมเห็นไหมที่ผมใช้อยู่ขอขอจัดก่อนที่ผมใช้อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เจ ใช่ใช่ใช่
เนี่ยดูเนี่ยเนี่ยนะครับ
หมาก็จะมีดรอปจากกล่อง
เออกูยิงโคตรแม่นแล้วเปิด name tag ก่อนโอเค name tag ก็จะไม่เห็นชื่อบอลครับพี่เชี่ยเราเปิดกล่องปกตินะครับปุ๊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 บก็ปกติก็จะได้พวก common พวกกบกบได้ไหมตอนนี้กบเปิดได้ไหมไอ้พวกกล่อง
กบกบได้จากกล่องปกติ
อืมกล่องปกติกบจะได้นะครับได้กบเป็นกบไอ้เหี้ยกบเป็นสภาพนี้นี่นี่กบก็เป็นดีเจนะครับโอเคไปต่อนะครับไปที่อื่นเปล่า ก็แต่ เอ เค ฟาร์มได้นะครับผม ก็ระวังพวกที่มันมาอยู่นั้นฮะ ด้วย โอเค ไปเราเปิดปิด name tag ก่อน
ไปเราไปยิง แอดมินกันดีกว่า
นี่แอดมินอ่ะ ไปดิ
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าคือไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามันตายแล้วตกอยู่ไหมตอนนี้เพราะเมื่อกี้มันตายแล้วไม่ตกนะ ขอดูก่อนนะ
ไม่ตกไม่ตก
ไม่ตกอยู่อะ ตกอยู่ไหมเนี่ยเพราะว่าเซิร์ฟมันเพิ่งรีมานะคุณระวังนะ เอ้ยไม่ตกไม่ตกโอเค ตายไม่ตกนะครับก็เราก็ลงไปยิงแม่งเลยนะครับไป เดี๋ยวผมจะพาทัวร์ล็อกกี้เดี๋ยวพาทัวร์เซฟสองก่อนนะครับแต่ว่ากูขอยิงก่อน ขอยิงก่อนหมั่นไส้กูหมั่นไส้กูหมั่นไส้ไอ้เหี้ยไอ้พวกน้าหีทั้งหลาย กูยิงหน่อย
แอดมินมึงมีความในใจ
คุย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 ละคุยละต่อยว่าต่อยว่านี่แอดมินนะแอดมินใส่เสื้อแดงเกินนะกูยิงแอดมินกูไล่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 แอดมินเอ้าเหี้ยไอ้ไอ้มองเอาเหี้ยแอดมินอยู่ไหนวะ เอ้ยไล่ยิงยิงแอดมินเอ้ยเอ้ยมีขายมีขายมีแตกแอดมินแตกแตกแตกแอดแตก
แอดแตกแอดแตก
นะครับ
แอดก็แตกอะทุกคน
แอดก็แตกได้นะครับผมทำไมอ่ะอืมทำไมเหรอล่าแอดครับ ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเอานูบิสไปไปล่าหมื่นแดงอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ชื่อคลิปอะไร
จะเกิดอะไรขึ้นนี่มันมันเป็นแบบยอดนิยมมากนะ โอ้โห เดี๋ยวถ้าผมตายปุ๊บเดี๋ยวผมพาไปทัวร์ที่อื่นอะ
ช่วยด้วย ไรเดอร์โดน
ไอเดอร์ไม่ กูเดี๋ยวแตก เออแอดมิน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  ยิงแอดมินยิงแอดมินยิงแอดมินกูยิงแอดมินกูยิงแอดมิน ช็อตนี้เอาไงเอาไงบอกแล้วนะครับไม่มีตัดต่อไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องมาหวังเหี้ยพวกกูนะครับ อืมเว้ยเอ้ยเหี้ย น่านะครับโปรดึงเซิร์ฟนี้น่าจะไม่ได้มั้งแต่ว่าผมไม่ได้ดึงผมฟ้า ผมไม่ได้ดึงนะครับเน็ตเน็ตแม่งเป็นเว้ยเอ้ยเนี่ย เอ้ยคุณแตกโอ้โหจบแล้ว
โอ้
เลยครับทันพระตายนะครับ
เราลองเล่นโกน
โอ้ไม่ไหวอะสองสองหนึ่งก็เอาพี่ไม่ลงอะครับสองหนึ่งก็เอา วัดเหรอวัดวัดดิวัดวัดดิวัดวัดกล้าเปล่า กล้าเปล่ากล้าเปล่า เออเออเออแน่นอนนะครับเซิร์ฟนี้ก็
ก็อย่าดูถูกคน
ถามว่าสนับสนุนไหมเดี๋ยวรอลงคลิปก่อนนะครับก็จะรู้นะครับ เพราะว่าพวกกูก็ไม่รู้นะครับไอ้เหี้ยจู่ๆกูมาโปรโมทเลยนะครับบางเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟไหนมันหนุกผมก็โปรโมทเซิร์ฟนั่นแหละบอกว่าผมสำหรับพวกผมนะ เอาดิคุยอะไรไม่ติดแดงไม่ติดแดงไม่ไม่ติดแดงหมั่นไส้เอ้ยเล่นกลเหรอเราอ่ะเอ้ยเกิน เอ้ยจะแตกจะแตกโอ้ยจะแตกจะแตกเอ้ยจะแตกจะแตกโอ้ดูพี่จะแตก อะไรอะอะไรอะ
โกนแรงนะใครบอกมา
เอ้ยโอ้โหโอ้โหแตกไอ้มินยิงกูแตก โอ้โห จบแล้ว โอเคนะครับเราลงเราลงลงไปทัวร์เอ่อ เซฟสองนะครับคือ Legend No Legend แล้วก็ No Mythic นะครับ ก็โอ้โหก็ใหญ่นะครับใหญ่มาก ใหญ่มากเลยนะครับก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวกูแตกไอ้เหี้ย
นัวมากนะทุกคน
นัวมากนัวมากเราไปเจอกันล็อกกี้ไปเจอกันล็อกกี้ ไปเฮียตายตอนล็อกโอเคนะครับล็อกกี้ฟอร์ดนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ล็อกกี้แล้วนะ ทันทันเขาโนเนียอยู่เซฟหนึ่งครับ
ใช่ใช่ผมนัวเนียอยู่ทุกคน
เป็น ตอนนี้เป็น อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะเออเขาเรียกว่าเฮียวะ กูลืมอะช่างแม่งอะ market ไอ้เฮียเออจำได้ละ เฮ้ยโฮสนะครับบ้านสองชั้น อืม ก็มันเหมือนกับเซิร์ฟ ปกตินะครับอืม ก็ ไม่ได้ เบอร์บังนะครับก็ไม่ได้อะไรมากก็
เอ้ยเหี้ย
ดูปกตินะครับไป ไปด
เป็นูโยวิญญาณ
ที่ไหนดีวะ คิดอยู่
อืม
คิดอยู่ไปที่ไหนเดียวหมดแล้วฮะ อืม เอาไปนะ
แล้วก็จะเหลือ
น้ำชามะนาว
เซฟ ฟอร์ตี้ เซฟโซนฟอร์ตี้
ฮะ เล่นโซนสองไปแล้วคือละเว้ย หายตัวแล้ว อะไร
เซฟโซนฟอร์ตี้ก็จะห้ามลง รีเจน
รีเจนกับเมติก
มิติ
ยิงกันเปล่ายิงกันเปล่ายิงกันเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า หนึ่งหนึ่งเปล่า
อยากนัวว่ะ
หนึ่งหนึ่งเปล่าหนึ่งหนึ่งเปล่าหนึ่งหนึ่งกันเปล่าหนึ่งหนึ่งกันเปล่า
ตอนนี้กำลังนัวมันมัน
คือตอนนี้นะครับทุกคนก็จะไปเล่นแต่เซฟหนึ่งกันแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เซฟหนึ่งมันตายไม่ตก โอเคผมไปด้วยผมเอาปืนกลไปนะตอนนี้ โอเค
โอ้ปืนกลแรงนะทุกคน
ทำไมให้โดนแอดมินตบไว้ ไว้โดนแอดมินตบฮะมึงไม่ต้องคาดหวังอะไรกับการที่กูมีเพลงนะกูจะเปิดเพลงด้วยไอ้สัตว์ เปิดเพลงไม่ติดอีกเอ้ยของตกไอ้เหี้ยของตกปะวะเฮ้ยเหมือนตกเลยอะ กูเลยไม่ว่า
ไม่ตกมันมีคนโยนของเฉย
อ๋อ คือกว่าผมจะได้ของมาผมก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะใจเย็นทุกคนอย่าเพิ่งด่ากูนะว่าเฮ้ยมึงห่วงแต่ของตกของตกไอ้เหี้ยมึงไม่ห่วงเคปเลยอ่ะโอ้ใจเย็นเหี้ยตอนผมจะได้มาก็ไม่ได้ได้ง่ายขนาดนั้น ใช่ไหมใช่ไหมทัน ก็คือกว่าเราจะได้มาแบบแต่ละเซตที่แบบโหเหี้ยโคตรยากลำบาก
ใช่
ถ้ามาเจอแคนโนหนึ่งอย่าง เอ็น วี ดี อย่างแบบโอ้แคนอื่นๆอีกก็ เกือบจะแตก เฮ้ยเอาไอ้มินาไม่ไม่ไม่คนเดียวไอ้มีคนเดียวไอ้มีคนเดียว ไอ้มีคนเดียวเอ้ยโอ้กูแตกโอ้กูแตกไอ้เหี้ย โอ้ยจบแล้ว
หนึ่งหนึ่งไรเดอร์
แอดล็อกกี้ตายตกไหมตกตกดิตกดิล็อกกี้ตายตกอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้แค่เซฟหนึ่งนะตายไม่ตก
ใช่แต่มันตกแบบนี้ไม่
แค่ตอนนี้นะเดี๋ยวเขาน่าจะปรับเป็นเหมือนเดิมแล้วมั้ง หมดแล้วเออหมดแล้วเออหมดแล้วโอ้ยเกิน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 โอ้ยโอ้ยเซิร์ฟโอ้ยโอ้ยเน็ตเน็ตเน็ตเซิร์ฟเซิร์ฟหรือเฮียอะไรอ๋อไม่ใช่เฮียเมื่อกี้ผมกด
ใช่ ให้มัน
R นะครับ โอเคโอเคขอโทษนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ โอเค คือกด R มันเป็นชักกระสุนไงในในบอกพวก เอฟ พี เอส นะครับกูก็จะมันหลอนหน่อยต้องกด Q นะครับ การทิ้งของ โอ้เอายากกันเอากันยากมากอ่ะดูดิคือแบบถ้าหนึ่งหนึ่งแบบอย่างเงี้ยคือเอา หมันไส้เหี้ย
เอาไม่ลง
หมันไส้หมันไส้หมันอุ้ยอุ้ยหมันไส้ โอ้เปลี่ยนปืนนะโอ้ยามจะหมด โอเคนะครับ เฮียคือผมพาทัวร์หมดแล้วนะคือเซิร์ฟนี้มันก็ไม่ได้ใหญ่เวอร์วังขนาดนั้นนะครับก็เลยต้องหมดไวนะครับแต่ว่า ก็นี่มีของตามจากช่อง ให้ให้ดูนะครับ อ่าเราเราของตามนะครับเราเราต้องเราต้องไม่เห็นช่องเลยนะฮะ เราจะไม่พลาดพิงนะครับ โอเค
เอาตรงๆเซิร์ฟนี้ไม่ต้องเล่นมาปก
ใครบอกแรงเว้ยปืนกลกูยิงก็ไม่เข้าเลย กูยิงใครไม่เข้าเลยเนี่ยเอานี่ลูกมันลูกมันเออเสียแตก
เข้าดี
เอาเหี้ย อ๋อตรงนั้นไอสัตว์กูว่าไปยิงเร็วแตกเลยอ่าแตกแตกหนึ่งทันแตก โอ้โห เชี่ยแม่งเอ้ยแม่งแตกแม่งแตกแอดมินแตกแอดมินแตกไม่แม่กูเนี่ยแตกไอสัตว์
นี่สนุก เซิร์ฟนี้สนุก
ทีวีอ่าแอดมินนะครับคือเซิร์ฟนี้สนุกมากนะครับทุกคน พอพอพอโอเคนะครับตอนนี้ก็จะปรับเป็นตกแล้วนะครับทุกคนก็ รุ่นนี้อะไรแค่นี้นะครับไป ตอนนี้นะครับผมก็อยากจะหาหมาหนึ่งหนึ่งนะครับ หา
ใช่
เซต อ่าไม่กูมาทำอย่างนี้เอามา โอเคแอดจะปรับตายถกตกทุกโลกแล้วนะ หาเซตหมาหนึ่งหนึ่งนะครับ <coughs> โอเค ก็
โอเคเราไปเล่นเซตปกติ
ไปเซตปกติ
เซิร์ฟนี้ฮิตสุดๆเลยก็จะเป็นดี
โดคิงของนะครับเซตอะไร
ฮิตกันมาก
คือเซตนี้ที่สุดๆก็น่าจะเป็นดีเจนะฮะ
คือผม
คือดีคือดีเจมันมันยิงเข้าทุกเซตแล้วมันแบบ
ใช่ดีเจอึดกว่าไอ้นี่นะ
มันหาง่ายแล้วมันยิงแบบพวกดีจงรีเจนแตกเมติกแตกด้วยมันก็เลยแบบเสียคนเล่นนะครับฮิต ท้าคนในเซิร์ฟถึงหนึ่งเฉย หมาฮะหมามึงรู้จักเหรอเซตหมา เซิร์ฟนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อโอ้ยดีเจดีเจหรือครบเซตนะครับ
เอาอ่ะครับ
เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะเป็นแบบเหยียบเหยียบแค่ประตูเดียวนะครับ หมา ดีเจนหมา อนูบิสอนูบิสไอสัตว์ อนูบิสอ๋อ จบไหมเฮ้ยคุณมีหัวหมาให้ผมไหม
มีไหม
อ๋อเขาไม่มีอนูบิสว่ะจบแล้ว
มีนะหัวหมา
โอเค
เอาไหม
เดี๋ยวยังดีกว่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราแล้วผมจะไปนวลเนียเซตดีเจเซตสุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายละจะไปนวลเนียเขาสุดท้ายละแล้วผมจะปิดคลิปแล้วนะครับ คลิปนี้นานปะวะถามจริงคลิปนี้กูอัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย
นานไหม
ผมอยากอัดแบบสิบสิบนาทีบวกนะครับคลิปนี้เอาตรงโอ้ยเฮียพ่อมึงมึงกล้าเล่นต่อได้ไงวะ เฮ้ยคุณมันเอ้ยมันมันกล้าเล่นต่อวะ ไอคนนั้นอะไปเอามันไหมฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่ากูเป็นเฮียเนี่ย
มันดิดแล้ว เฮ้ย
เออ
ใต้ตึกใต้ตึก
เลิฟหัวใจหัวใจหัวใจเส้นหัวใจ หัวใจแตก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 หัวใจจะแตกหัวใจจะแตกหัวใจจะแตก แตกหัวใจแตก
อ้าวแต่
ผมต้องกล้าวัดนะครับ
คุณได้คุณได้
โอเคนะครับ โอเค
ไม่ผมนึกว่ามันโดดด้วยทางอ้อม
ผมไม่รู้ว่าผมเลือกไปว่าผมจะมา เห็นปะเนี่ยคนเหมือนไหมผมบอกแล้วคือเซตดีเจแม่ง อันนี้มากเซตดีเจเลือดเลือดห้าสิบนะครับแต่คือ กูโดนหมายิงโอเคขอโทษเอาใหม่เราเซตสุดท้ายเดี๋ยวเซตสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเซตสุดท้ายจริงๆแล้วแล้วผมจะเซตใส่เซต โฮชพูให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเค อืมไป อยากลองรีอยากรีวิวเซตนะแต่คือกูไม่มีเซตทุกทุกเซตเดียวจะรีวิวมันก็ยังไงยังไงอยู่นะครับแต่ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าหรือไม่ก็คลิปที่กูมีของได้เฮียไปหายืมมาได้เลยอ่ะ อืม อ่ะตอนนี้ก็เอาชุดเซตชมพูไปก่อนเฮ้ยจ้าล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 าอันแน่ไม่เนียนนะจ๊ะ
ออกมาเลยออกมาเลย
แน่ไม่เนียนนะจ๊ะ
คุณคุณอย่าบัง
ฮะบังอ่ะโทษโทษโทษ sorry sorry
เฮ้ยเราต้องอยู่ ไว้
ผมพยายามหากฎเซิร์ฟนี้นะเซิร์ฟนี้แม่ง ผมผมไม่เห็นป้ายมีใกล้ป้ายกฎเลยนะเอาจริงเฮ้ยอนุบิสอนุบิสบนกระดังคุณอนุบิสบนกระดัง auto click ผิดไหมไม่ไม่ ก็คือ macro ได้นะเซิร์ฟนี้น่าจะใช่ใช่น่าจะ macro ได้ถ้า auto click ได้ครับ อ่ะมาดิมาดิกล้าวัดปะล่ะกล้าวัดปะล่ะกูยืนวัดเลยเนี่ยมาเฮ้ยคุณคุณ เขาเรียกว่าทีมเวิร์กรู้จักไปน้อง
วนหลังหลังหลัง
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยหลังหลังเหรอเวลาเวลาวัดจะวัดเหรอจะจะวัดเหรออุ้ยจะแตกจะแตกจะแตกโอ้อะไรอะไรมาดิมาดิไม่ได้ทุกตัวเอาตัว มาดิกล้าเปล่ากล้าเปล่า
ชมพูเต็มทาง
เฮ้ยกูแตกเหรอหรืออะไร
แตกแตก โดนไหนไม่รู้
โอ้กูแตก
รู้สึกเหมือนจะอยู่หลังตึก
คุ อันนี้กูตั้งใจนะครับโอเคกูแตกละ ป้าครับทุกคนเจอกันใหม่พาได้เอ้ยมาปิดคลิปมาปิดคลิปมาปิดคลิปสปาสปามาปิดคลิปสปาเฮ้ยต้องปิดคลิปต้องปิดคลิปด้วยกันพร้อมกันนะครับ ช็อตนี้ เฮ้ยเรียกแอดได้ไหมเรียกเรียกแอดเลยเรียกแอดได้มาหา แอดแอดถ่ายรูปเลย เออปิดคลิปตรงไหนดีวะ อะไรดิ
เอาตรงไหนดี
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไหนอยากว่าตรงนี้มันได้อยู่นะตรงนี้เหรอตรงไหนอะ
เอา
แอดมึงมีวิวสวยๆไหม
เอาโซนไหนดีอ่ะ
โซนโซนไหนอะตรงนี้แม่งเลยตรงนี้แม่งเอาปะล่ะ เอ้ยตรงไหน โอเค โอเคกูว่ากูได้แล้วละ
พาขึ้นไปพาขึ้นไป
ได้กูได้กูได้แอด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  ผมด้วยผมด้วย ผมด้วยอัลโหลกู กูเป็นคนถ่ายแอด กูเป็นคนถ่ายแอดแอด แอดแอด
เออ
ผมเป็นคนถ่ายแอด เป็นคนถ่ายแอดเออ ไอ้เหี้ยมามาเจอกันนะเจอกันแบบพาได้พีได้แล้วกันไปบ๊ายบายเจอกันทุกคนนะปะ
เออ โอเค
เจ๊
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปพวกเรา บ๊ายบาย
บายครับไป